จ้า มื้อนี้ก็จะผัดเห็ดมันปูใส่บวบฝรั่งผัดไข่เนาะจ้า ผัดใส่แต่เนยหลายก็เบื่อแล้วจ้า ลองผัดไข่ดูบ้างค่ะ อืม เห็ดอันนี้ใส่เกือบเต็มกระทะเด้อจ้า เบิ่งยุบคักยุบแน่เนาะจ้า อืม ก็ใส่กระเทียม ใส่น้ำมันใส่กระเทียมนี่ล่ะจ้า แล้วก็ผัด ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส รสดี น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ อืม แล้วก็ผัดให้เข้ากันจ้า พอเห็ดน้ำมันออกเนาะจ้า สัก สักพักหนึ่งเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ผัดเห็ดสิโดนโดนเนาะจ้า ยี่สิบนาทีพู้นล่ะจ้า แล้วก็ใส่ไข่ลงไปสามฟองจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า อืม เสร็จแล้วจ้าทุกคน หอมยั่วยวนมากเลยจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า